สวัสดีครับ แฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้ชวนฟังให้ผลที่นักเทรดที่เขาปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำนั้น เขาจะเทรดเฉพาะหุ้น True Market Leader นะครับ แล้วก็เทรดซ้ำๆนะครับ True Market Leader นั้นอ่ะก็คือหุ้นที่เรียกว่าเป็นผู้นำตลาดอย่างแท้จริงครับ เป็นผู้นำตลาดที่วิ่งรอบใหญ่ครับ คือจะเรียกว่าเป็นหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ก็ได้นะ มันวิ่งระดับกำไรระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างเรื่อยๆ แล้วก็สง่างามครับ เป็นหุ้นที่ผมจะเรียกว่าหุ้นในดวงใจผม ผมต้องการเจอหุ้นแบบนี้มาก และผมเจอทุกปีนะ แต่ประเด็นคือในอดีตนั้นผมมักจะเรียกว่าไม่โฟกัสมันมากเกินไป ได้กำไรจริงแต่ว่า Impact ต่อพอร์ตไม่มากครับ น้อยมากเลย แทบไม่มีครับ ถือว่าเสียของ ปีนี้ผมเลยตั้งใจว่าเออผมจะพยายามเทรดหุ้น True Market Leader อย่างจริงจัง แล้วก็พยายาม position size กับมันให้มากกว่าที่เคยครับ แล้วก็จะโฟกัสเฉพาะหุ้น True Market Leader เท่านั้น ที่มาที่ไปของการเขียน ebook เล่มนี้นะครับ เล่มใหม่ล่าสุดนะเคล็ดลึกเทรดหุ้น True Market Leader คือว่า ปีนี้ผมตั้งใจจะปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นความเป็นเป็นความตั้งใจที่ดูยิ่งใหญ่มากแล้วไกลเกินเอื้อมมากนะสำหรับนักเทรดห่วยของผม แต่ผมคิดว่าถ้าเราจะขยับศักยภาพตัวเองให้มันไปไกล เราต้องตั้งเป้าให้มันไกลจริงๆ แล้วเราก็ต้องไปให้ได้ครับ ถือว่าเป็นการกดดันตัวเอง แล้วก็เปิดเพดานให้กับตัวเองครับ อย่าจำกัด limit ตัวเองนะ แล้วก็ผมปีนี้ผมตั้งใจที่จะศึกษาว่ายอดนักเทรดที่เก่งๆอ่ะเขาปั้นพอร์ตตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำไงบ้าง ก็พบจุดร่วมที่สำคัญที่ที่ทำให้ผมได้ไอเดียมาเขียน ebook นี้เคล็ดลึกเทรดหุ้น True Market Leader คือว่าพวกเขาทุกคนนะจะเทรดหุ้นนำตลาด แต่ว่า True Market Leader ทุกคนแหละเทรดหุ้นตัวเดียวครับ เทรดหุ้นตัวเดียวกัน แล้วก็เทรดซ้ำฮะ เทรดซ้ำอยู่กับว่าบางคนแล้วก็ถือยาวจนจบรอบ บางคนแล้วก็swing trade สั้นๆ แล้วก็ทบทบต้นไปครับ เขาเข้าเฉพาะหุ้น True Market Leader แล้วก็เขาเข้าซ้ำหรือไม่ก็ position size ใหญ่กับหุ้น True Market Leader นี่แหละครับ เป็นเหมือนกับเป้าหมายการโฟกัสของผมในปีนี้แล้วผมอยากทำให้ได้ แล้วก็ด้วยความที่สะสมข้อมูลมาเยอะก็เลยเขียน ebook เล่มนี้คนอ่านนะ True Market Leader ครับ ก็ตามธรรมเนียมฮะสามสามวันแรกของการวางขายนะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะ คุณสามารถจะซื้อได้ที่แอป เมม Market นะฮะ คือเล่มนี้จะบอกคุณว่า เคล็ดลับ ของยอดนักเทรดที่เขาปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขามี แนวทางในการเทรดหุ้น True Market Leader อย่างไรครับไม่ว่าเป็นพี่มาร์ค มาเนวนี่ จิมรับเปลครับ สองคนที่ผมจำได้นะแล้วก็จะมีแนวทางครับแนะนำว่าเออเนี่ย True Market Leader เป็นยังไง จะซื้อยังไงจะขายยังไงแล้วก็จะคัดยังไงครับนี่เป็นเหมือนกับ คู่มือเล็กๆสำหรับคุณในการมองหาหุ้น True Market Leader นะฮะ วันนี้จะชวนท่านคุยเรื่องของเนี่ยฮะข้อมูลที่มัน เรื่องเดียวกันกับ True Market Leader ว่าทำไมครับ นักเทรดที่เขาปั้นพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาจึงชอบเลือกที่จะเทรดเฉพาะหุ้น True Market Leader ครับหนึ่งคือ หุ้น True Market Leader คือหุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดในตลาดครับแต่รอบขาขึ้นนะ จะมีหุ้นไม่กี่ตัวครับที่พุ่งหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนี่ยไอ้คำว่าพุ่งหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีหุ้นหลายประเภทนะบางทีหุ้นปั่น วิ่งระดับพันเปอร์เซ็นต์ก็มีนะ วิ่งระดับสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีครับแต่ว่าพวกนั้นมันจะเป็นลักษณะของหุ้นปั่นแล้วก็มันไม่มีพื้นฐานรองรับและอีกอย่างคือราคามัน มันขึ้นแบบรวดเดียวเลย แตกต่างจาก True Market Leader นะครับ ลักษณะ True Market Leader คือว่ามันจะขึ้นเป็นบันได ขึ้นพักขึ้นพักไปเลยครับทำให้เรานั้น เรียกว่า จับจังหวะได้ง่ายหาจังหวะซื้อง่ายขายง่าย มันจะทำตัวตรงตามตำราทุกอย่างเลยนี่คือสำคัญนะ คุณ ควรเทรดเฉพาะหุ้นที่มันตรงตามตำราซึ่งมีครับนะครับราคาวิ่งขึ้นวอลุ่มสูง จากนั้นออกข้างพักตัวครับไม่ว่าจะเป็นทำตัวเป็น flag ก็ได้ ทำตัวเป็น วี ซี พี อะไรครับ volume ลดลง แล้วจากนั้นก็พุ่งเป็นบันไดต่อครับ volume พุ่งสูงขึ้นแล้วก็พักตัวไปนะฮะไปเรื่อยครับ นัก swing trade อย่างพี่มาร์ค มิเนวินี่ จะชอบมากครับเพราะว่าเขาจะได้กำไรดีมาก ยิ่งเขารู้ว่าเอ้ยตัวนี้พื้นฐานสนับสนุน เป็นธีมนำนะแล้วก็ ขึ้นแบบนี้มีมี สถาบันเข้าด้วยเนี่ยโอ้เขา เขาสามารถจะ position size ใหญ่กว่าที่ การเทรดหุ้นธรรมดาได้ครับนี่ฮะนี่หุ้น True Market Leader จะเป็นหุ้นที่ พุ่งขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์และทำตัวตามตำราครับเนี่ย นักเทรดอย่างพี่มาร์ค มาเนวนี่จิม ร็อบเปลวิลเลียมโอนิล ดีพักอัปปาวบอกตรงกันว่าพวกนี้แหละ คือหุ้นที่พลิกพอร์ตเขาปั้นพอร์ตเขานะครับสองครับ Market Leader นั้นจะมีสัญญาณชัดเจนฮะก่อนที่คนทั่วไปคนที่ไม่ทำงานบ้านนะจะรู้ตัวครับคือครับ มันจะแสดงความแข็งแรงกว่าตลาดแม้วันที่ตลาดแดงครับ ดูผ่านเลยครับ relative strength ครับ แล้วก็ volume เข้าแบบไม่ธรรมดาครับนักเทรดมือโปรให้ทำงานบ้านไม่ดีครับ จะเห็นครับรอยเท้าเออเนี่ยช่วงนี้แหละหุ้นแบบนี้แหละคือการที่ราคาไม่ลงแรง เทียบกับตลาดที่ลงหนักนะคือนะครับมันจะท้อนว่ามีคนพยุงหุ้นอยู่หนึ่ง สองคือคนขายไม่อยากขายครับเนี่ยทำให้ราคามันคงค่า อาร์ เอส หรือ Relative Strength สูงครับพวกเนี้ย เป็นสัญญาณที่ดีครับ ที่ นักเทรดระดับท็อปเขาจะสังเกตและเขา จะมีการเข้าเป็นไม้ทดลองก่อนในช่วงนี้ครับ สามครับ True Market Leader นั้นจะเทรดง่ายกว่าครับเพราะว่า มีแนวโน้มชัด True Market Leader ที่บอกไปคือว่ามันจะขึ้นแบบบันไดครับขึ้นไป volume เข้าราคาพุ่งขึ้นไปอย่างที่ปู่เนี่ยว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พักตัวครับออกข้าง สร้างฐานไป สักพักนึงอาจจะใช้เวลาสัก สักเดือนนึงเดือนครึ่งอ่ะไปต่อละพุ่งต่อนะจะเป็นอย่างนี้ครับขึ้นเป็นบันไดเป็นขั้นเป็นขั้นไปครับดูง่ายครับกราฟดูสบายตาครับนี่คือลักษณะของ True Market Leader นะเห็นชัดเห็นง่ายครับ นักเทรดมืออาชีพจะชอบอะไรง่ายๆครับทำให้เขาถือยาวได้ทำให้ครับจับจังหวะได้ดีครับแล้วก็เพิ่ม position size เพิ่มไม้ได้ ดีมากขึ้นครับเรียกว่าเป็น easy money สำหรับ นักเทรดชั้นเซียนครับสี่ครับ True Market Leader มักจะมีปัจจัยพื้นฐาน และเทคนิคหนุนพร้อมกันครับพื้นฐานครับ Earning โตครับ ยอดขายโตครับ อาร์ โอ อี สูงครับ เทคนิคคืออะไรครับกราฟสวยจังหวะเทรดชัดเจนครับ volume เข้า volume แห้งราคาพุ่งราคาพักครับเห็น ครบเครื่องครับ สวยทั้งงบและกราฟครับนี่คือลักษณะของ True Market Leader นะครับห้าคือ คุณ นักเทรดชั้นเซียนนะ เขาจะชอบการเทรดแบบโฟกัสครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะ คือทำไมต้องเทรดแบบโฟกัส เขาไม่กระจายความเสี่ยงเยอะเกินไปนะผมชอบคำหนึ่งที่มีคนบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นรายย่อยนะเว้ย คุณอยากกระจายความเสี่ยงเยอะ เพราะว่าการกระจายความเสี่ยงเยอะนั่นคือสิ่งที่กองทุนเขาทำ คุณรายย่อยคุณควรที่จะเทรดแบบโฟกัส ถึงจะได้เปรียบครับแล้วก็สามารถปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผมชอบมากแล้วก็สิ่งที่นักเทรดชั้นเซียนทุกคนเขาทำเนี่ยเขาจะเทรดโฟกัสครับไม่กระจายครับเขาก็จุกครับ บางคนนะฮะเทรดแค่ปีหนึ่งนะเน้น วนเข้าวนออกกับหุ้น สี่ห้า ตัวครับ บางคนนะฮะเทรดสองตัวครับ position size ใหญ่เลยแต่กว่าที่เขาจะได้เจอสองตัวนะเขาก็มีการ ซื้อหว่านไปก่อนแล้วก็คัด ตัวที่อ่อนแอออกแล้วก็เอาเงินย้ายเข้าตัวผู้ชนะ มากขึ้นไปเลยครับเนี่ย นักเทรดที่ปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาจะเทรดแบบโฟกัสครับ ปีหนึ่งฮะจะมี True Market Leader นะฮะ มีอยู่ไม่ถึงห้าตัวหรอกครับ แค่คุณรู้ว่าเป็นตัวไหนแล้วก็เข้านะ ผมมั่นใจว่ารอบเดียวนะ การขึ้นรอบเดียวของ True Market Leader นะ ปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเขาทำได้ละ เขาไปสู่แล้วละดังนั้นเนี่ย หน้าที่เราคือเนี่ยต้องหาให้เจอแล้วก็เข้ามันใน position size ที่มีนัยสำคัญครับ นักเทรดชั้นเซียนนะย้ำอีกครั้งเขาจะไม่กระจายความเสี่ยงมาก เขาจะโฟกัสหุ้น สี่ ตัวครับ maximum คือ สี่ ตัว อัดกระจุกเลย บางคน สอง ตัวซ้ำไป เขาใช้หลักการนี้ดังนั้นถ้าคุณอยากปั้นพอร์ตตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เลือก True Market Leader หาให้เจอครับ แล้วก็จับจังหวะเทรดให้ดี Position Sizing ให้มี Impact รับรองว่าการปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นทำได้นะครับนี่ฮะนี่คือเหตุผลนะให้ผลนะทำไมนักเทรดชั้นเซียนจึงชอบเทรดหุ้น True Market Leader คือ หนึ่ง คือให้ผลตอบแทนสูง สอง เห็นสัญญาณที่ชัดเจนล่วงหน้าผ่านค่า Relative Strength สาม แนวโน้มชัดเทรดง่ายครับ สี่ สวยทั้งงบและกราฟครับ ห้า คือมีน้อย คุณแค่โฟกัสแล้วก็เทรดแค่พวกมันเท่านั้นก็พอครับนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับ เล่มนี้นะเคล็ดลึกเทรดหุ้น True Market Leader นะครับ มีขายที่แอป เม Market เท่านั้นนะครับ เป็น ebook นะฮะ เล่มบางๆครับนะฮะ ebook ตอนนี้ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปกครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเหลือ เก้าสิบหก นะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ที่แอป เม Market เท่านั้น มีลิงก์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ support กันนะครับ เจอกันหน้าสวัสดีครับ